โอเคค่ะ วันนี้เราเอามากันห้าร้อยเนาะ เออเกมเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ช่วงนี้ขอเล่นหนึ่งไปก่อนนะ เช็คของ สามร้อยเอาให้ถึงก่อนนะคะ ไม่รู้จะเข้าดีไหมด้วย เอามาห้าร้อยจริงตั้งเป้าแบบสามร้อยห้าร้อย ก็พออยู่ได้อยู่ ห้าร้อยนี่ก็เท่าหนึ่งของที่เอามาเลยนะ
โชคดีเข้าเป้า
ตัวใหญ่มาตัวเดียวเอง
เจ้ายังคงได้รับทั้งมวล
อ่ามาแล้วสองร้อย ถ้าสามร้อยเราก็ต้องไปให้ถึงแปดร้อยเนาะ ไม่เข้าลองดันขึ้นเป็นสองดูซิ เออก็ดี ตัวใหญ่ไม่เข้าเลย ให้ตายเถอะโรบินตัวใหญ่มันไม่เข้าเฮ้ยได้ไอ้นี่มาก็ยังดี
เจ้าคู่ควร สายฟ้าจงลงมา
เข้ามาแค่นั้นเองเหรอร้อยหนึ่ง อยู่แถวๆนี้เนาะหกร้อย อืมไม่เข้า
ยอดไปเลย ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
เออ ก็อยู่แถวๆนี้แหละหกร้อยสงสัยจะไม่ได้แต่ว่า กดผิด ไม่ด่านนี้มันไม่มีแต่ฉันก็ไม่ได้เล่นสองกระสุนนานแล้วเหมือนกันนะ
โชคดีเข้าเป้า
โชคดีเข้าเป้า จะถึงไหมเนี่ยเจ็ดร้อยวันเนี้ย อะไรวะไม่มีเข้าสักตัว
หยุดนะ
แย่แล้วลูกพี่
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
อืม สี่ห้าหก เราลองดูว่าเราจะเก็บตัวเล็กๆได้ไหม ได้เพิ่มมานิดหน่อย หายไม่น่าเล่นต่อหรอก มาไหมนะมังกรจะให้กันไหม ได้สักตัวก็น่าจะไหวอยู่นะมังกรอ่ะ จะเข้าไหมก่อนคำเดียว จะเข้าก่อนหรือจะหมดก่อนกัน ฉันก็ไม่ได้เล่นหนักอะไรเธอก็ไม่คิดจะให้ฉันหน่อยเหรอ อะไรวะไม่มีอะไรเข้าเลย โอ้โหแบบนี้ก็แย่สิครับสงสัยจะไม่รอดนะเนี่ย คุณพี่เล่นไม่เข้าเลยอ่ะตัวยงตัวใหญ่ก็ไม่เข้าอ่ะ เกินไปมากเอาจริง ต้องลดละอ่ะ อ่ะมาวัดกันนะมังกรเนี่ยให้ไหมใส่หมดแล้วเนี่ย สุดยอดไปเลยลูกพี่
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย